คนดูเอยคนดูเอ๋ยได้โปรดโปรดกดไลค์ที
เฮ้ย ผมได้พลิกว่าบางทีแบบเฮ้ยมาอีกแล้วต้นที่สองว่ะ มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน Grow a Garden นะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเปิดแพ็คอันนี้เว้ยท่านผู้ชมอาจจะเห็นด้านหลังผมทำอะไรอันนั้นเป็น obby นะ <laughs> เอาไปกระโดดเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆนะซึ่งมันจะเป็นแพ็คอันนี้ใช่ไหมนี่ Crafter Seed Pack นะซึ่งวิธีจะเอาอันนี้นะท่านผู้ชมก็คือนี่เห็นไหมตอนนี้ผม craft เสร็จแล้วท่านผู้ชมไปหาผลไม้พืชพันธุ์นะท่านผู้ชมที่ติดสถานะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนก่อนจะพาไปเปิดผมจะพามาเปิด100แพ็คนะ100แพ็คนะ นี่เห็นไหมพวกที่มันมีสถานะ pollinate ท่านผู้ชมเก็บไป นี่อย่างเช่นตอนนี้ผมมีโกโก้ติด pollinate เหมือนกันมะม่วงติด pollinate เห็นไหมเอาไปให้หมดแล้วเราก็พิมพ์ในช่องค้นหา pollinate อะไรก็ว่ากันไปก็แบบเอาไปใส่เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปใส่ไอเนี่ยใส่จนกว่ามันจะครบ10กิโลท่านผู้ชมใส่เข้าไปเห็นไหมครบ10กิโลแล้วมันก็จะเวลา30วินะแล้วมันก็จะขึ้นน้ำผึ้งให้เรา10แล้วเราก็มาซื้อ power seed pack ได้ผมมาบอกวิธีแรกนะเผื่อใครยังไม่รู้นี่ไง power seed pack ตอนนี้ผมมีน้ำผึ้งอยู่ผมก็ซื้อไปเลยถ้าใครมีเท่าไหร่ก็ซื้อไปเท่านั้นนะก็ซื้อไปแล้วก็เอาแบบมา craft ไปอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมอันแรกกด craft ไปเลยแล้วก็เอา flower seed pack มาใส่เดี๋ยวผมต้องอธิบายให้ฟังนะเผื่อมีผู้เล่นเข้ามาดูไหมนี่ flower seed pack เอามาใส่เนี่ยนี่ก็กด E ไปมันก็จะรอเวลานะวันนี้ผมจะพามาเปิดหาพริกที่มันหายากที่สุดนะท่านผู้ชมซึ่งไม่รู้ว่ามันจะหายากแค่ไหนวะ วันนี้ผมมีเท่าไหร่วะผมยังไม่รู้เลยมีร้อยเท่าไหร่103นะท่านผู้ชมวันนี้เป็น ID ของผมเองนะรอบนั้นเอาของ ID ของพี่เบสที่รู้จักกันนี่เอามาเปิดนะไม่ได้เลย ในกิจกรรมที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าตั้ง100อันเลยนะท่านผู้ชม มาถึงก็ไม่ได้เลย โอ้ไม่หรือฉันต้องไปเปิดบน obby งั้นหรอ พริกที่หายากที่สุด skip เฮ้ย Violet Corn ไม่เกี่ยวหรือเราต้องขึ้น obby วะเฮ้ย ตื่นเต้นบ้าอะไรวะเนี่ย เราก็จะแบบดูแบบชิวๆไปนะท่านผู้ชมชมสวนผมลกไอ้ violet นี่มาบ่อยเว้ยต้นพริกนั้นอยู่ไหนกดหยุด ไม่มาส่วนผมก็ได้ทำการตกแต่งใหม่อะไรเนี่ยนะก็จะดูลกๆหน่อยอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่อันนี้ระดับสูงอยู่นะ mythical อะไรเนี่ยเฮ้ยผมยังไม่เห็นวี่แววอันนั้นเลยว่ะท่านผู้ชมรู้สึกว่าสวนผมนี่ไม่มีที่เดินเลยว่ะตรงนี้เดี๋ยวจะมาเปิดต่อกันเลย skip ไม่ได้ skip กี่แพ็คแล้วเนี่ยเฮ้ยจะเฮ้ยทำบ้าอะไรวะ มันสีคล้ายๆต้นพริกไงท่านผู้ชมเฮ้ยยังไม่เห็นเลยนี่ท่านผู้ชมเวลา craft มัน ต้องรอ craft ก่อนค่อยมากดเอาได้นะแพ็คเป็นหน้าตาสีน้ำตาลกดไปตรงนี้รูปฟันเฟืองมันต้องมาแล้วจังหวะนี้ใช่ไหมเฮ้ยอะไรแวบๆไม่มาวะแบบมาเปิดขายร้านใกล้ๆร้านขายไข่เนี่ยเผื่อมันมาวะตอนนี้ขอนอกเรื่องได้ปะเมล็ดลีปะเผื่อมีเมล็ดทีเด็ดได้ออกคลิปเงี้ยไม่มีอะไร <laughs> ผมเปิดไป10กว่าแล้วนะท่านผู้ชมนะมันยังไม่มาอีกเหรอสาธุ violet นี่มาเยอะเว้ย violet นี่มันหน้าตายังไงวะไม่ปลูกหรอกขี้เกียจ ไหนต้นพริกว่าผมยังไม่เคยเห็นมาขึ้นจอผมเลยเว้ย violet มาอีกแล้ว ผมยังไม่เห็นมันขึ้นจอผมเลยนะท่านผู้ชมนะมันยังไม่ขึ้นจอมาเลยเว้ยขึ้นจอมาดีให้เห็นหน่อยถึงจะไม่ออกก็ตามอันนี้ก็เปิดมา20แล้วหรือเปล่ามันยังไม่มามันยังไม่ขึ้นอะไรเลยท่านผู้ชมมันยังไม่ขึ้นอะไรให้ผมเห็นเลยเว้ยผมชักจะรำคาญละนะ มันก็ไม่มาอยู่ดีหรือเราอยากได้อะไรสูงๆแล้วต้องไปเปิดที่สูงขี้เกียจปีนเอาสูงแค่นี้นะ ประเด็นคือปีนไม่ขึ้นเลยนะเอา ปลูกเองโวยวายเองตอนนี้ อยากได้ของสูงต้องไปเปิดที่สูงเปิดอยู่บนยอดองุ่นองุ่นนี่น่าจะเอ้าล่วงเปิดไปเถอะ skip ไปด้วยนี่เป็นไงท่านผู้ชม obby ผมที่ผมสร้างไว้กระโดดมั่วซั่วนะ เฮ้ยอุ้ยแบบเห็นเหลืองๆม่วงๆแล้วเฮ้ย ต้นพริกมันอยู่ไหนวะมีปะเนี่ยมันมีปะเนี่ยถามก่อนเถอะเราไปเปิดที่รกๆดิเพื่อมันจะมาในที่รกๆมันยังไม่มาเลยวะ1 2ผมเดินทะลุสวนมาได้ไงเฮ้ยมันยังไม่ขึ้นจอให้ผมเห็นเลยวะท่านผู้ชมแต่นี่เห็นไหมผมทำทางเดินมาบ่อเลย บ่อมียังดอกหรือบ่อให้มีไหมบ่อมีบ่อมีบ่อแต่บ่อน้ำเนี่ยขึ้นไปเปิดที่สูงแล้วอยากได้ของสูงแล้วขึ้นต้องขึ้นที่สูงไวโอเลตมาอีกแล้วซึ่งว่าไวโอเลตฉันจะเห็นบ่อยนะมันมีโอกาสได้น้อยมากนะท่านผู้ชมนะเปิดที่สูงก็ไม่ได้เหมือนเดิมเปิดที่สูงก็ไม่ได้เหมือนเดิมเมื่อไรมันจะมา โดดไปโดดมาจะถึง obby ผมแล้วเนี่ย1 2ปับ เราต้องเปิดแบบใช้สมาธิ เจ๊ผมขอแบบเด็ดๆได้ไหมเจ๊ผมขอพริกได้ไหมเจ๊เจ๊ให้ผมได้ไหมเจ๊ให้ได้หรือไม่ คุณพี่หนวดหล่อสุดหล่อขอพริกได้เปล่า คุณลุงขายสัตว์ขอพริกได้ปะล่ะเดี๋ยวผมจะอุดหนุนเลย ไม่เอาละนายขายเมล็ดพันธุ์นายต้องเอาเมล็ดพันธุ์มาให้เราสิได้ไหมนายได้ไหมยื่นมายื่นมา ยื่นมาให้เราได้ไหมนายได้ไหมแกมองหน้าฉันเหรอแกจะให้พลิกฉันใช่ไหมแกจะให้พลิกฉันแกจะให้พลิกฉันเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ก็ไม่เอา <laughs> เปิด100 กว่าแพ็คเลยนะ มันมาแต่อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ฉันเดินป้วนเปี้ยนทั่วแมปไม่มาว่าฉันจะทำได้100 แพ็คนี้น้ำตาแทบกระเด็นมันมาแต่โอ้ยไม่มีมองมุมไกลเห็น obby ฉันมาด ผมยังไม่เห็นพลิกขึ้นหน้าจอเลยท่านผู้ชมนะอันนี้ก็คือเปิดมานานแล้วนะผมยังไม่เคยเห็นพลิกมันขึ้นมาหน้าจอเลยไวโอเลตนี่ก็มาหลอกหลอนผมตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะก็คือไม่ได้เลยโอ้ไวโอเลตไประดับดีเจนมันออกบ่อยจังวะระดับสูงๆนี่ออกบ่อยมากผมไม่เห็นพลิกเลย ขึ้นมาโชว์ผมหน่อยดิเดี๋ยวมันขึ้นมาโชว์ผมแล้ววะยังไม่มาเลยวะท่านผู้ชมลอยเลยนะ จะเป็นลมแล้วนี่เฮ้ยมันจะเห็นอะไรแวบแวบแวบก็บ้าละ เฮ้ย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 พริกจะมาแล้วหรือเปล่า เปิดเยอะแล้วนะ เห็นใจฉันบ้างผู้พัฒนาฉันจะหมดแล้วเฮ้ย ผมได้พลิกว่า Dragon Pepper ว่า เหลือ32ไอ้ผมได้แล้วยังไม่ได้จบคลิปเลยผมจะมาปลูกท่านผู้ชมปลูกไหนดีมันไม่มีที่ว่างแล้วไอ้เปิดยังไม่หมดเลยนะเดี๋ยวเปิดต่อดิเปิดต่อก็ ไอ้ผมได้ว่ะผมได้มาแล้วแต่ผมก็อยากจะปลูกว่ะตามหาโคตรนาน พี่ไวโอเลตเฮ้ยมันมาแบบแพ็คที่ประมาณ70นะ เออว่ะ เออว่ะเปิดอีกดิเดี๋ยวผมจะพาไปปลูกเลยท่านผู้ชม พาไปปลูกเลยว่าแต่มันอยู่ไหนวะ ผมอยากรู้ว่าการวางสปริงเกอร์นี่มันเกี่ยวกับให้ได้ต้นใหญ่ไหมวะนี่ไง dragon pepper ปลูกตรงไหนเนี่ยทำไมมัน obby มันขวางทางเลย มาปลูกแถวนี้มนเมลอนยักษ์ผมปลูกไว้ริมๆนี่ก็ได้ มาเราจะมาปลูกกันเราจะมาดูต้นพริกว่ามันจะใหญ่หรือเปล่าต้นพริกมันเกี่ยวกันไหมวะว่าแบบใส่สปริงเกอร์แล้วมันจะใหญ่หรือจะ มาดูต้นว่ามันเป็นหน้าตายังไงท่านผู้ชมในๆเราก็เปิดได้แล้วนะ เฮ้ยมันคล้ายๆพริกอันนั้นหรือเปล่าพริกธรรมดานะพริก pepper นี่ไงออกกิ่งก้านสาขาแล้ว นี่ผมเปิดได้เฉยขนาดแบบยังไม่หมดอะขาวนอนก็ไป70อันนะต้นพริกหายากผมมาสักทีโอ้โหโล่งใจไปพวกแกทำไมมันไม่โตสักทีวะ ตั้งสปริงเกอร์ที่เผื่อได้ลูกใหญ่นี่สปริงเกอร์ เล็กๆน้อยๆ basic นี่ใส่ให้หมด มันเป็นต้นยังไงไม่รู้แต่เท่าที่รู้ผมเปิดต่อก่อนไอ้ violet corn นี่มันเต็มแล้วนะ รู้สึกว่าต้นพริกไม่น่ามาอีกมั้งท่านผู้ชมใช่ไหมเราก็เปิดมาจนได้แล้ว ของฟรีนะบางทีแบบเฮ้ยมาอีกแล้วต้นที่สองว่ะ ไอ้มาสองต้นว่ะ100แพ็คมาสองต้นว่ะโอกาสได้น้อยมากนะท่านผู้ชมนะสองต้นว่ะต้นไม้หายากเราต้นนี้กลายเป็นอากาศหนาวแล้วอันนี้ผมเปิดแบบ skip เลยนะสบายใจแล้วเราเปิดได้แล้วโอ้โห violet มายังเยอะ ผมปลูกข้างๆพี่ใหญ่แล้วกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงสองต้นเลยผมจะเห็นผลมันมากเลยท่านผู้ชมก็จะมาฉันรอจนแบบ อันนี้ก็เหลือ5 นาทีที่เรา craft ไว้ส่วนของ craft พวกนี้ผมไม่ค่อยได้ craft นะท่านผู้ชมนี่ไงมีไข่ผึ้งขายด้วยท่านผู้ชมรอบเนี้ยเอาไข่ไปฟักได้นะ พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอาผึ้งที่ติดสถานะนะไม่ใช่ดิเอาที่มันติดสถานะ pollinate เอามาหยอดตู้บ่อยๆแล้วกันมันจะได้เหรียญ ถังน้ำผึ้งนี่เยอะๆนะท่านผู้ชมสามารถเอามาซื้อของได้นะมันจะมีพวกของตกแต่งของอะไรเยอะแยะนะมีของตกแต่งพวกนี้เห็นไหมว่ะถือว่าเราได้ละหลอดนี้ฮะประเด็นคือต้นพริกผมยังไม่เกิดเลยวะผมมาถือมะม่วงสั่นอยู่ทำไมเนี่ย จะรดน้ำโอ้รดน้ำนี่จำเป็นนะสำหรับแบบคนปลูกใหม่นะโอ้ต้นนี้ใหญ่จังวะ ไอ้ต้นนี้ใหญ่ว่ะแต่ทำไมลูกมันยังไม่เกิดเลยวะท่านผู้ชมวะผมอยากเห็นลูกมัน รอลูกมันเกิดอยู่เปิดประมาณ103แพ็คนะท่านผู้ชมผมได้มา2ต้นนะเออวะยังไง obby ผมใครอยากมาเล่น <laughs> ผมสร้างเล่นกับพวกพี่เบสพี่สองเล่นๆขำๆเอ้า ผมเป็นคนสร้างเองนะผมสร้างไปได้นะแต่ผมเดินไม่ได้ผมสร้างเสร็จผมก็ร่วงผมก็ต้องมาทำใหม่อะไรแบบนี้อะไรก็ไม่รู้สร้างเองไปเองไม่ได้ <laughs> มีใครทำ obby แบบนี้ไหมผมว่าน่าจะมีนะอันนี้ผมเห็นเขาสร้างมาแหละผมก็เลยลองมาสร้างดูกับเขาว่ามันจะเอาไปถึงวินครับเฮ้ยนี่ไงลูกพริกมาแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยมันเป็นสีชมพูแบบนี้หรอเนี่ยโอ้ my god สีชมพูว่ะ แต่ผมคิดว่าถ้าผมแบบเปิดไม่ได้ผมก็น่าจะลงคลิปเหมือนเดิมนะแต่อันนี้เปิดได้เฉยลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังมีโอกาสได้ผลใหญ่ปะวะตอนนี้ผมรอดูลูกพริกอยู่เนี่ยท่านผู้ชมทำไมมันออกลูกยากจังวะเกิดปะเนี่ยนี่ท่านผู้ชมพอเวลาหมดนะท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็กดรับได้เลยนี่ท่านผู้ชมผมจะพามาดูกดไปตรงที่เครื่องหมายตรงนี้นะนี่มันจะบอกว่าแต่ละอันแบบมีโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ไวโอเลตนี่มันโอกาสได้ 20% เองเหรอผมได้มาบ่อยมากนี่ไงพริกเรา 0.5 นี่เห็นลูกเลยว่าเฮ้ยลูกเกิดแล้วนี่ไงเป็นลูกพริกสีชมพูท่านผู้ชมเก็บได้หรือยังวะเก็บยังไม่ได้เหรอดีลาจังวะแต่มันก็คล้ายๆกับพริกต้นเดิมนะแต่นี่มันจะดูตรงนะผู้ชมนี่ไงเก็บได้แล้ว8 กิโลไหนเอาไปขายดิมันต้นละอะไรวะกดเช็คราคาดิ
ว้าว
อุ้ย 350,000ขนาดเล็กๆเนี่ย <laughs> ถ้าติดสถานะนั้นนู่นนี่เข้าไปโอ้โหผมว่าแบบน่าจะแพงนะดูเออว่าพริกนี่ก็คือหายากที่สุดนะท่านผู้ชมในกิจกรรมนี้ใครอยากได้ก็อย่าลืมที่จะลองมาทำแพ็คเปิดดูนะ นี่ก็ถือว่าพลีดอกออกผลกันเลยเดียวพริกเราเก็บไปได้ผลเดียวนะมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้สำหรับเปิดแพ็คได้สองต้นเฉย <laughs> มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไม่เร็วไม่เร็วฉันได้พริกแล้วไม่เร็วไม่เร็วเพิ่งเห็นว่าสวนฉันรกขนาดนี้